สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะเวลาเพื่อนๆเข้า TikTok แล้วทำไมมันกดเข้าระบบไม่ได้สักทีมันจะแบบนี้มันจะเด้งขึ้นเด้งขึ้นแล้วกดเข้ามันช้ามากๆมันเป็นเพราะอะไรนะเพื่อนรู้ไหมคะ ถ้าไม่ทราบเดี๋ยว เพื่อนก็จะมาแนะวิธีแก้ไขแบบว่า basic ทั่วไปนะคะมันมีอยู่สองแบบนะคะแบบที่หนึ่งคือ ระบบของเรามันจะล่าช้านะคะหมายถึงมันจะเป็นเวอร์ชั่นโบราณค่ะเราต้อง ออกไปอัปโหลดระบบด้วย กดออกจากระบบไปก่อนแล้วจากนั้นเพื่อนก็เข้าไปตรงคำว่า Play Store นะคะ วิธีนี้คือวิธีอัปเดตระบบ TikTok เห็นไหมคะมันจะขึ้นคำว่าให้เราอัปเดตระบบแล้วมันเป็นโบราณจะใช้งานไม่ได้เราต้องออกอัปโหลดจนถึง 100% นะคะ จะ กดอัปเดตไปเลยค่ะ รอให้มันอัปโหลดจนเสร็จอันนี้วิธีแรกนะคะวิธีหนึ่งนะคะรอก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปต่อวิธีที่สองนะคะ อีกวิธีคือการที่เราจิ้มไปตรงจิ้มค้างตรงไปที่ระบบ TikTok นะคะแล้วจากนั้นกดคำว่าล้างแชทนะคะ บางทีไปล้างพวกขยะที่มันอยู่ในเครื่องนะคะมันออกให้หมดนี่ค่ะแล้วก็รอมันรันนะคะรันไปเรื่อยๆจิ้มคำว่าล้างไปเลยค่ะ ล้างทุกอันเลยนะคะ เห็นไหมมันจะขึ้นยอดมาแล้วก็กดล้างให้หมดเลยค่ะ กดล้างค่ะ ให้มันจะเหลือศูนย์ล้างการดาวน์โหลดด้วยค่ะ เป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์แบบนี้ล้างไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เราไปดูตรงที่เรา เนี่ยค่ะล้างให้มันหมด